สวัสดีครับ ผมนายธันยพัต วรกิจจานุรักษ์ ระดับชั้นปวส 2 สาขาไฟฟ้าการควบคุมทางอุตสาหกรรม เลขที่ 8 ครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมานำเสนอการต่อและทดลองวงจร Difference between Single Phase AC Half and Full Control โดยคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะทำการเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างวงจร 2 วงจรนะครับ โดยวงจรแรกก็คือวงจร Single Phase AC Half Control นะครับ และอีกหนึ่งวงจรก็คือ Single Phase AC Full Control นะครับ โดยวงจรแรกที่เราจะมาทำการต่อและทดลองนะครับ ก็คือวงจร Single Phase AC Half Control นะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรม Multisim ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราเลือกอุปกรณ์ออกมาเลยนะครับ โดยอุปกรณ์ตัวแรกที่เราจะนำออกมาก็คือนี่นะครับกรุ๊ปเป็นซอสนี่นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ AC Power แหล่งจ่ายนะครับ ตัวแรก อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ ตรงกรุ๊ปเนี่ยนะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Power นะครับ แล้วก็เลือกที่ Switch แล้วก็ SCR นะครับ แล้วผมก็ทำการปรับแนวนะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็ rotate counter clockwise นะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับที่เราใช้ ให้เลือกมาที่ Basic นะครับ แล้วก็ Resistor แล้วก็ขนาด 1K โอห์มนะครับ แล้วก็ทำการปรับแนวมันนะครับ ก็อุปกรณ์ตัวต่อไปที่เราจะใช้นะครับ ก็คือ ให้เลือกไปที่ power นะครับ แล้วก็ power controller แล้วก็เลือกที่ single phase control controller to power นะครับ ไม่ใช่ครับ พูดผิดเป็น phase angle control phase angle controller to power นะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ ก็เลือกมาที่นี่นะครับ Signal Voltage Source แล้วก็ DC Negative นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะหยิบมาใช้นะครับ ก็คือกาว ก็นี่นะครับ power source แล้วก็กาว จะใช้ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ต่อเข้าที่แรงจ่ายกับตัว DC Interactive นะครับ เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการต่อวงจรได้เลยนะครับ ก็ผมได้ทำการต่อวงจรนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ขั้วนี้นะครับ เฟสบวกนะครับ ก็นำไปต่อที่ S1 เลยนะครับ เฟสลบก็นำมาต่อที่ ขั้วนี้นะครับ แล้วก็ขั้วอัลฟานะครับนำมาต่อที่ DC Interactive เลยนะครับ แล้วก็กาวก็นำไปต่อเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับขั้ว T1 เราจะนำมาต่อที่ขา S1 นี่นะครับ แบบนี้ แล้วก็อุปกรณ์อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เราจะนำมา ใช้เพื่อวัด ค่าต่างๆนะครับ ก็ให้เลือกเป็น Oscilloscope แบบ Two Channel นะครับ แบบนี้นะครับ โดยอันแรกนะครับ ผมจะนำมาวัดตรงนี้นะครับ นี่สองผมก็ต่อไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ Channel B นะก็นำไปต่อที่ตัวต้านทานนะครับ แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ทำการ ปรับสีเส้น ของแต่ละ Channel เลยนะครับ ก็เพื่อให้ง่ายต่อการมองเห็น โดยผมจะเปลี่ยน สี Channel B นะครับ ก็คลิกขวา Property โดยผมใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับ แบบนี้ เมื่อเราเปลี่ยนสีอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการ ตั้งค่าอุปกรณ์กันนะครับ โดยอุปกรณ์ตัวแรกที่เราตั้งค่าก็คือแรงจ่าย ผมจะให้เป็น 220 โวลต์นะครับ แล้วก็ 50 เฮิรตซ์ ตัว Phase Angle Controller เนี่ย ผมก็จะให้เป็น 50 เฮิรตซ์เหมือนกันนะครับ แล้วก็โดยตัว DC Interactive นะครับ เราก็จะมาปรับ ค่าตรงนี้นะครับ ค่า key ผมก็จะให้ค่า key เป็นตัว E นะครับ key เพื่อที่สามารถปรับค่า ขึ้นลงได้นะของตัว DC Interactive นะครับ แล้วก็ maximum value นี่นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ 180 โวลต์นะครับ ก็คือสูงสุด ปรับสูงสุดได้ที่ 180 นะครับ นี่นะครับ เมื่อปรับได้แบบนี้เราก็ทดลอง กดคีย์ของเรานะครับ ทำไมมันไม่มานะ ผมลองเปลี่ยนละกัน ผมลองเปลี่ยนเป็นตัว T ดู นี่นะครับ เมื่อเรา ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นตัว T แล้วก็ลองกดนี่นะครับ ค่ามันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าอยากลดก็กด Shift แล้วก็กดตัว T ค่ามันจะลดลงแบบนี้นะครับ เมื่อเราตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการรันโปรแกรมได้เลยนะครับ ก็คลิกที่ Oscilloscope เลยนะครับ พอได้หน้าตาของ Oscilloscope แบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกด Reverse เลยนะครับ เพื่อให้ background เป็นสีละข้างหลังเป็นสีขาวนะครับ background ข้างหลังเป็นสีขาวเพื่อง่ายต่อการมองเห็น แล้วก็ต่อไปเราจะมาปรับสเกล ของแต่ละ Channel กันเลยนะครับ โดย Channel A นะครับ ผมจะปรับสเกลไว้ที่ 200 โวลต์ Channel B ผมจะปรับไปที่ 200 โวลต์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Position นะครับ Channel A ผมจะปรับไว้ที่ 1 นะครับ Channel B ผมจะปรับไว้ที่ -1 แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรง Scale Time Base นี่นะครับ ผมจะ ปรับไว้ที่ 5 millisec นะครับ เมื่อปรับแล้วได้แบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เราทำการกด stop เลยนะครับ เพื่อมาวัดค่าดูกันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาวัดค่าเลยนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่านะครับ ด้าน output นะครับ ก็จะทำงาน ด้านซีกบวกอย่างเดียวนะครับ ที่ 0 องศาถึง 180 องศานะครับ แบบนี้ ส่วนด้านซีกลบ จะไม่มีการทำงานนะครับ จะไม่มีลูกคลื่นเกิดขึ้นมานะครับ แล้วผมก็จะลองกดรันโปรแกรมใหม่อีกครั้งนะครับ แล้วทีนี้ผมจะปรับค่า DC Reactive นะครับ เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับ นี่ครับ ผมก็จะปรับไปที่ 90 โวลต์ แล้วก็ทำการกด stop เลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราวัดค่านำมาวัดแล้วนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า แรงดันด้าน output นะครับ ก็จะทำงานเกิดที่ 90 องศานะครับ แล้วก็ไปถึงที่ 180 องศา ของด้านซีกบวกอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า เราตั้งตัว DC Reactive ไว้ที่ 90 นะครับ มันก็จะเกิดที่ 90 องศานะครับ แล้วก็ทำงานไปที่ 180 องศานะครับ ด้านซีกบวก ส่วนด้านซีกลบก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็วงจรนี้นะครับ Single Phase AC Half Control นะครับ ผมจะใส่ตัวไอ้นี้ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ ตัวไดโอดนะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่ กรุ๊ปตรงนี้ไปเลือกไปที่ power นะครับ แล้วเลือกที่สวิตช์แล้วก็ไดโอดมานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเลือก คลิกขวาเพื่อปรับแนวนี้นะครับ ก็ flip horizontally นะครับ ก็ให้มันเป็นแนวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ต่อแบบนี้เลยนะครับ เมื่อต่อได้แบบนี้เสร็จแล้วก็ทำการรันโปรแกรมเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมขอปรับค่าตรงนี้เป็น0ก่อนนะครับ DC ก็มาวัดกันเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า ก็จะมีรูปคลื่นด้านซีกบวกนะครับ ก็ทำงานที่0ถึง180 องศานะครับ ของ output แล้วก็ ด้านซีกลบนะครับ ก็จะมี output ทำงานแล้วเหมือนกันนะครับ ที่0ถึง180 องศา ด้านซีกลบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำงานแบบเต็มรูปคลื่นด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการรันแล้วก็ปรับค่าตัว DC Interactive นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะปรับไปที่ 90 โวลต์ เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงกันนะครับ นี่ครับ ก็นำมาวัดเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า ด้านซีกบวกนะครับ ก็จะทำงานที่ 90 องศา และจบที่ 180 องศาเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนด้านซีกลบ จะทำงานที่ 0 ถึง 180 องศา โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ และเมื่อผมปรับตัวนี้นะครับ ไปถึง 180 นะครับ ก็ทำการ stop นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าด้านซีกบวกนะครับ ก็จะไม่มีรูปคลื่นเกิดขึ้นมาเลยนะครับ เป็นศูนย์เลยนะครับ แต่ด้านซีกลบจะมีรูปคลื่นเกิดขึ้นมานะครับ นี่นะครับก็คือวงจร Single Phase AC Half Control นะครับ และวงจรอีกหนึ่งวงจรที่เราจะทำการต่อและทดลองนะครับ ก็คือวงจร Single Phase AC Full Control นะครับ โดยเราจะเปลี่ยนอุปกรณ์ 1 ตัวนะครับ ก็คือตัว ไดโอดออกไปนะครับ แล้วก็นำตัว SCR เข้ามาแทนนะครับ โดยจะใช้ SCR อีก1ตัวนะครับ นำมาวางเลยนะครับ ก็ เลือกเป็น rotate clockwise นะครับ ก็ได้แนวนี้ เราก็ทำการต่อเลยนะครับ แล้วก็ขาที่เหลือของ SCR ของ S2 เนี่ยครับ ก็นำมาต่อที่ขั้ว T2 เลยนะครับ เมื่อต่อได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ รันโปรแกรมได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามันยังปกติอยู่นะครับ ยังเต็มคลื่นอยู่นะครับ รูปคลื่นยังเกิดแบบเต็มคลื่นอยู่ครับ เพราะผมยัง ปรับตัว DC Negative ไว้ที่ 0 โวลต์นะครับ ต่อไปผมทำการรันแล้วก็ปรับค่า เพิ่มขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ ผมปรับไปที่ 90 โวลต์นะครับ แล้วก็มาดูการเปลี่ยนแปลง นี่นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า ตัว ด้าน เอาพุตด้านซีกบวกนะครับ ก็จะทำงานที่ 90 องศา และจบที่ 180 องศาครับ ตามที่เราตั้งไว้ แล้วก็ ด้านซีกลบของ เอาพุตนะครับ ก็ เริ่มทำงานเหมือนกันนะครับ ที่ 90 องศาถึง 180 องศา ด้านซีกลบเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วผมจะลองปรับ ไปถึง 180 องศาเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อผมปรับไปถึง 180 องศาแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ด้าน เอาพุตนะครับ จะไม่มี แรงดันหรือลูกคลื่นเกิดขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ทั้งสองวงจรนี้นะครับ มาสรุปกันแล้วก็เปรียบเทียบกันแล้วได้ว่านะครับ วงจร ที่1นะครับก็คือวงจร Single Phase AC Half Control นะครับ ก็คือที่จะมี SCR 1 ตัว แล้วก็ตัวไดโอด1ตัวนะครับ ก็จะสามารถทำการ ปรับแล้วก็ควบคุม ได้แค่ ด้านซีกบวกอย่างเดียวนะครับ ก็คือด้าน S1 ส่วนวงจร Single Phase AC Full Control นะครับ จะสามารถปรับ ตัว control ของ SCR ได้ทั้งสองซีกเลยนะครับของ Output ได้ทั้งด้านซีกบวกและซีกลบนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวงจร difference between single phase AC half and full control ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ